เดี๋ยวแป๊บนึงนะตอรี่ขอหยิบของสำคัญในการไลฟ์แป๊บ เกมพวกนี้มันต้องมี โอเค หยิบมาละยาดม ไป
เราปล่อยน้องไว้ตรงนั้นแหละ
ไม่
<chuckles> เขาจะเอาไปให้ได้เลย
จะเอาไปด้วย เด็กคนนึงอ่ะ มันไม่มีอะไรเลยนอกจากกล่องอันเนี้ย ให้อุ่นใจอ่ะ ก็ขอเอากล่องไปด้วยไม่ได้หรอ เอ๊ะได้แล้ว
เฮ้ย
ติดอะไรอ่ะ
วางกล่องก่อนไหม ต้องผลักอะไรไหม
ไม่
ผมว่ามันต้องผลักอะไรสักอย่าง
ไม่ เอาหรอ ไม่ ไม่ ผมจะไปเอากล่องเออ
มันเอาไม่ได้ <chuckles>
กล่องหนู
ปล่อยไปเถอะ
กล่องหนู จะไปเอากล่อง เอาเฮ้ย
เออ มันย้อนกลับ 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 แปลว่าต้องรีบปีนน่ะสิ
ใช่งั้นต้อง โอเคสุดๆ
เอาสุดแล้วก็หันหลังวิ่ง วิ่งแล้วเกาะ <chuckles> กระโดดผิดโยชน์เลยอะ <chuckles> เหล่าสมาชิกน้องโฮครับ อย่าลืมพาคุณ Sarna ไปตัดแว่นด้วยนะครับ <chuckles> สายตาเอียงแล้วดูทรง
จ้า
<chuckles>
มันมีไม้ให้ด้วย ถือไปด้วยแล้วกัน
โอ้โฮ เสียวกับดักเมื่อกี้ <laughs> แล้วคุณเดินมาได้ไงวะน่ะ <chuckles> รอดเฉย
ไม่รู้เอาฉันรอด <laughs> ไปแบบไม่รู้ด้วยซ้ำนะว่ามีกับดัก เฮ้ยเจอของเล่นใหม่
เขาต้องหาของเล่นใหม่ให้ได้เลย